คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใด ๆ
สวัสดีค่ะ เกาะติดสถานการณ์การเมืองที่สำคัญที่สุดในรอบสัปดาห์ หลังนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุทินชาญวีรกูล ได้ประกาศยุบสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา รายละเอียดการยุบสภา เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ได้ดำเนินการทูลเกล้าถวายพระราชกฤษฎีกา เพื่อยุบสภาผู้แทนราษฎรอย่างเป็นทางการแล้ว การประกาศยุบสภาครั้งนี้ ถือเป็นการปิดฉากการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดปัจจุบัน และเปิดทางไปสู่การจัดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ ซึ่งเป็นการคืนอำนาจการตัดสินใจทางการเมือง กลับไปสู่ประชาชนโดยสมบูรณ์ ถ้อยแถลงสำคัญ ทันทีที่ดำเนินการทูลเกล้าแล้วเสร็จ นายกรัฐมนตรีอนุทิน ได้กล่าวถ้อยคำสำคัญต่อสื่อมวลชน โดยระบุอย่างชัดเจนว่า ผมขอคืนอำนาจกลับไปยังพี่น้องประชาชนครับ ถ้อยแถลงนี้เป็นการส่งสัญญาณไปยังพรรคการเมือง และผู้สมัครทุกคน ให้เตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่สนามเลือกตั้งในลำดับต่อไป ซึ่งคาดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต จะได้กำหนดวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ การยุบสภาครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการวิเคราะห์ทางการเมืองที่เข้มข้น โดยทุกพรรคการเมืองต่างต้องเร่งปรับทัพและจัดเตรียมผู้สมัคร เพื่อช่วงชิงโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ เราจะติดตามความคืบหน้าของการกำหนดวันเลือกตั้งจากกกต และความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ